อันดับที่ ห้า Heckler and Koch พี เอส จี วัน พี เอส จี วัน หรือชื่อเต็ม Präzisions Scharfschützengewehr เป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติของบริษัท เอช แอนด์ เค จากประเทศเยอรมัน โดยชื่อหมายถึงปืนที่แม่นยำ ถูกพัฒนาขึ้นจากปืนไรเฟิล Heckler and Koch จี สาม มีการติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียง เพื่อใช้สำหรับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายหลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่มิวนิกในช่วงโอลิมปิกฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พี เอส จี วัน เป็นปืนที่มีความแม่นยำที่สุด และมีประสิทธิภาพดีที่สุด มีน้ำหนักเมื่อติดกล้องหลังอยู่ที่ แปด กิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าปืนซุ่มยิงระยะไกลชนิดอื่น ซึ่งทำให้มีความมั่นคง และความแม่นยำสูงยิ่งขึ้น ได้รับการประเมินว่าเป็นปืนซุ่มยิงระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงที่สุดในปัจจุบัน มีราคากระบอกละ หนึ่งหมื่นสองพัน ยู เอส เอช แอนด์ เค พี เอส จี วัน ใช้ระบบแบบ Roller Delay Blowback